ถ้าพร้อมแล้วขอให้น้องฝ้ายเลือกก่อนเลยดีกว่า
ง่ายๆก่อนง่ายๆนะคะเอา normal ข้อ2ค่ะ
โอ้ normal ข้อ 2 โอเคค่ะ normal ข้อ 2 ค่ะ ข้อนี้เป็นตอบคำถามจับหูทุกคนเลยค่ะ จับติ่งหู ตอบคำถามคือไม่มี choice อันนี้จะบอกไม่มี choice ใช่ไม่ตอบได้เลยแต่ว่าใช่ใช่ค่ะคำถามนะคะคือขนมคอวยอลิง พอดีอันนี้ต้องพูดแบบนี้นิดนึง เพราะว่ามันแบบเผื่อ YouTube ติดเหลืองขนมคอวยอลิงนะคะ เป็นขนมดีของจังหวัดอะไร
ลพบุรีค่ะ
ผิดค่ะ
จันทบุรีค่ะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ ขนมในภาพนี้มีชื่อจริงๆว่าอะไร ถ้าพร้อมแล้วขึ้นค่ะ
มันต้องยากหรอไม่กล้าตอบเลยอ่ะ
เป็นภาษาจีนหนูจำไม่ได้อ่ะ
มีคำว่ากล้วยปะ
มีค่ะ
ฮะ
เฮ้ยปะมีคำว่ากล้วย ไม่ใช่ไม่ใช่
มีออ่าง
คำว่ากล้วยมันแปลว่าแบบมันแปลว่าแป้งอะ
เต้นอะ
ทอดภาษาจีนคืออะไรใครรู้คำว่าทอดภาษาจีน
อ๋อพูดได้เหรอ
ได้
เหมือนจะถูกอะ
มีจอจานปะ
นี่เราเล่นเกมทายคำเหรอปริศนาเหรอ
ซื้อกล้วย
จือกล้วย
อะไรวะมีจอจานมีกล้วยเร็วเร็วเร็วเป็นสละเสียงยาวใช่ไหมสละเสียงยาว
เสียงยาวคืออะไรจา อา จากล้วย
ต้องคมไหมคะ
เอามีเหรอมีสามพยางค์เหรอคะ
มีคำหนึ่งข้างหน้า
ต้องได้แล้วไปเดาหน่อย
สามพยางค์เดาเลยเดาเลยแบบเวตลกเลยก็ได้
จากล้วยเหรอคะ
คุณไหมคะจากกล้วย
พยางค์หนึ่งมีพยางค์หนึ่งแล้ว
หนูนึกออกแต่เสือ จากล้วยหนูขอโทษอ๋อเสือ
กดก่อนกดก่อนกดไปเลย
สละอ้วว่าพี่
อะไรนะอะไรนะ
ไม่รู้
แบบคำแรกปุ๊บแล้วต่อด้วยจากล้วยเลย
อะไรก่อนจากล้วย
อะไรก่อนดีอัวละกันอัวละกัน พี่หนูโดนไอเดียจัดๆเลยอ่ะ
อัวจากล้วยนะ ผิดค่ะใกล้เคียงมาก
อยู่หลังกล้วยเหรอคะ
อยู่หน้าจา
อยู่หน้าจา
อยู่หน้าจาเฉลยอิ่วจากล้วย
ฮะ ยากมาก
อิ่วจากล้วย ในภาษาจีนกลางนะคะ เราเรียกว่าโหยวเถียว และในภาษาจีนแต้จิ๋วเรียกว่าอิ่วจากล้วยปาท่องโก๋จริงๆแล้วนะคะ เป็นขนมสีขาวชื่อว่าไป่ถังกั่วนะคะ ซึ่งเพี้ยนเสียงจนมาเป็นแบบปลาท่องโกแบบนี้ในปัจจุบันนะคะสันนิษฐานว่าแต่ก่อนเนี่ยคนจีนขาย 2 เมนูนี้ แต่ว่าได้รับความนิยมไม่แค่เมนูเดียวก็เลยทำให้คนไทยเหมือนจำสลับกัน ขนมใดมีถิ่นกำเนิดตรงกับชื่อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วขึ้นค่ะ
ลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ
ผิดค่ะ
เว้
เร็ว
ต้องโกดสเปน
ถูกต้องค่ะ ปาท่องโก๋สเปน หรืออย่างหนึ่งเราเรียกว่าอะไร
ชูโรส
ถูกต้องชูโรสเป็นอาหารเช้า ที่ชาวสเปนเนี่ยแบบนิยมมากเลย มีลักษณะเป็นแป้งแท่งยาวนะคะ ที่ผ่านการทอดจนเหลืองกรอบนะคะโรยน้ำตาลแล้วก็นำไปจิ้มกับช็อกโกแลตร้อนก่อนรับประทานนั่นเอง World Baking Day คือวันที่เท่าไหร่ของทุกปี ถ้าพร้อมแล้ว choice ขึ้นค่ะ
ใครจะเดาก่อน
มันคือการเดา
ไปก่อนก็ได้ จะได้ให้น้องๆ มิถุนา
17 มิถุนาผิดค่ะ
ขอเดาว่าพฤศจิกาใกล้แบบคริสต์มาสอะไรเงี้ย
17 พฤศจิกาถูกเอ้ย
จริงเหรอ
ผิดค่ะพี่
ยี่หัวใจ
จำผิด
17 พฤษภาค่ะ
ถูกต้องค่ะ ข้อนี้นะคะ นักเรียนไฟได้ไป 200 คะแนนค่ะคำถามข้อนี้นะคะคือขนมในภาพนี้มีชื่อว่าอะไร ถ้าพร้อมแล้วขึ้นค่ะ
ชูครีมค่ะ
ถูกต้องค่ะ เร็วมาก
ชูครีมเป็นของฝรั่งเศสค่ะ และคำว่าชูมันเป็นมาจากกะหล่ำปีหรืออะไรพวกนั้นค่ะ ใช่ เขาก็เลยเป็นกลมๆ
ใช่
ใช่เขาเลยเรียกชูครีมแค่นั้นค่ะ แต่ไออันยาวๆคือเอแคลร์
เอ้ยโหใช่เลยแล้วคนอื้อหือน้องไฟข้อต่อไปค่ะ
Normal 3เลยค่ะ
normal ข้อ
พวกเราเกลี่ยกันดีมาก
ขนมในข้อใดไม่มีไข่เป็นส่วนผสมหลักนะคะ ถ้าพร้อมแล้วขึ้นค่ะ นักเรียนอูนค่ะ
ข้อดีค่ะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ ข้อ A B C นะคะ เค้กไข่ไต้หวัน ทาร์ตไข่ แล้วก็คานาเล่เนี่ยสามอย่างนี้มีไข่เป็นส่วนผสมหลักนะคะ ส่วนบานอฟฟี่คือเมนูพายอังกฤษที่มาจากการผสมระหว่างคำว่า banana แล้วก็ทอฟฟี่หมายถึงกล้วยกับคาราเมลนะคะ ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักไม่ใช่ไข่นั่นเอง